ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับช่องน้องเจด้าพาเพลินนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ อุทยานปทุมนคราช บ้านบัวป่า นะคะ วันนี้เป็นวันที่ 16 สิงหาคม 2564 นะคะ มากันนะคะ บรรยากาศ นี่ก็คือเย็นแล้วนะคะ นี่เป็นวันที่ 8 นะคะ 8 สิงหา แล้วจะพาไปดูขันน้ำมนต์นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงที่ ปู่กับย่านะคะ ปู่ปทุม ศรีสุโธนะคะ นี่เป็นขัน มนต์งวดนี้นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงที่ไอ้ไข่ ปทุมนคราชนะคะ ไปดูขันน้ำมนต์ไอ้ไข่กันนะคะ ของงวดนี้ งวดวันที่ 16 สิงหาคม